ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดียามเย็นๆนะครับวันนี้ก็
โอ้เกลียด
ช่วงเย็นๆนะครับนี่ทุนการศึกษาของเราสวัสดีครับสวยก่อนสวัสดีครับที่สวยก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวจะพาละไปที่หลักนะครับ จะขอไปเรียบร้อยแล้วบ่
ตะขอย่าง
อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
นั่นอยู่นู่นอยู่ในรถ อยู่ในรถไอ้สาย
ไหนอยู่ไหน
ต้องรถสายเด้
อ้าว ทุกคนมาทดสอบ อ้าว เอา เย็บหัวทำไมเยอะเอา
อื
เฮ้ย
ม โน่
เดี๋ยวยังไม่ขึ้น เอาโอเค เอาลูกเอา ขาเลยขาก่อน ขา ขา ขาขาโอ้ย สูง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 มา สูงสูงสูง สูงเลยสูงอีกสูงอีกสูง โอ้ไม่เก่งแรงใช่ปะ ปะปะ จะไปยังไงเนาะ ไป ไป มาทุกคน อันนี้ ผู้จัดการนี้ โอ้โห นี่นะครับทุกคน ค่อยเป็นค่อยไปวันละนิดวันละหน่อย เอาเดินไปก่อนสักนิดหน่อยเถอะ วิ่งกูทั่วเยอะต้องจู เออจำเออ เออ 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 เอา เอาเออจำเออนิ่งเออ เออลูกเออ เออ เออ เดี๋ยวไปแจ้งคุณยายจับเด้อ จับแล้วเว้ยเนาะ เอารถอุตสาห์รถไถมา ปั่นยางดีสิบ้านลักพุทธเฮ็ดแล้ว เออ เออ กาลุกกะแกแกเลย แกเออแก แกเออแกเออ เออ เออเอา เออดำเออ เออ แกมาเบียดมา เออ โอ้โดนหัวปูแล้ว
เออขอ หมีออกหมี
เออ ทำไมมีกลิ่นวะ ตู่ กินแต่กล้วยแล้วนี่ เก็บเลย มวยเก็บมวย เก็บมวยเก็บ เก็บเอามาเลย เก็บเอามาให้โป๊ะเอามาให้โป๊ะ มาแน่มาแน่มาแน่ เก่งแล้วเก่งแล้วเอาปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ เก่งแล้วครับทุกคนวันนี้ เอาละ เก่งมากเลยทุกคน โอ้โห ส่งก็ส่งได้ ของหล่นก็เก็บให้ได้โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ โอ้โห แม่แม่เอ้ย <laughs> อะละนี่สุดยอดแล้วตอนนี้อะละสุดยอดแล้วแม่เอ้ย เป็นงานมากแล้วนี่นะครับ อะละเป็นงานแล้ว วันนี้พอดีนะครับ ขึ้นไปตัดไม้นะครับขึ้นไม่ได้แต่ต้องใช้ความคิดเอาสมอง นะครับเอา <laughs> นู่นนะครับ บันไดพาดอยู่ครับ ขึ้นด้วยบันไดนะครับ <laughs> เห็นไหมทุกคนนี่ <laughs> ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถานะครับนี่ ขึ้นไปตัด ให้ละได้กินได้ชิม ก็ตัดได้ลงเยอะพอสมควรนะครับที่ปลูกไว้ก็อย่างนี้แหละ นี่กินดีนะครับตอนนี้กินดีนี่ปลูกก็ตัดมาไว้ทุกคนนี่ เขาเรียกว่า ภาษาไทยเนี่ยมันเรียกเขาเรียกต้นอะไรเด้อแต่ปู่ไม่รู้เลยว่าเขาเรียกต้นอะไร แต่ภาษาส่วยนี่เขาเรียกต้นกังหุ่ง ต้นกังหุ่งต้นกังหุ่ง ทุกคน แต่ภาษาไทยนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกต้นอะไรนะ แต่ก็ ช้างกินดีนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาเขมรนี่เขาเรียกมะขามน้ำทุกคนเรียกมะขามน้ำ แต่ภาษาเรานี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกต้นอะไร ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไร กินดีมากเลยทุกคน เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้ออกเดินนะครับพรุ่งนี้แต่ก็จะฝึกประมาณนี้แหละครับ ให้เขาเอาขึ้นเอาลงพาเดิน นะครับเพราะว่า รถยังไม่เสร็จนะครับเอาไปเช็คยังไม่เสร็จ เพราะว่าหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องสายไฟเรื่องแตรเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าเราจอดไว้หนูมันกัดนะครับหนูแถวนี้ดื้อนะครับ <laughs> หนูมันดื้อทุกคน ก็เลยต้องไปเช็คให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราเดินทางไกล พอออกพรรษานี่เราต้องไปไกลๆนี่เราต้องใช้ เราต้องเช็คนะครับเราต้องเช็คไม่งั้นไม่ได้ทุกคน ไม่งั้นไม่ได้เพราะว่าเวลาเราไปมันจะมีปัญหาฉะนั้นก็เกี่ยวกับเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในรถของเรานี้จะต้องเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนจะต้องเป๊ะ ยิ่งรถเราก็เนาะอายุการใช้งานก็เยอะนะครับ ไม้พวกนี้ดีนะครับเนี่ยเป็นอาหารของช้างที่แบบ เป็นใยอาหารที่ดีนะครับเป็นอาหารธรรมชาติทุกคน นี่นะครับ เป็นอาหารธรรมชาติ กินแล้วจะทำให้ช้างนี่มี สุขภาพที่ดีมากนะครับที่ดีมาก เดี๋ยวต้นสับปะรด ให้กินนะครับ แต่โยนเยอะไม่ได้นะครับต้องโยนไปเรื่อยๆถ้าโยนเยอะอะไรเอาไปเหยียบทิ้งทุกคน <laughs> กล้วยวันนี้ก็มีนะครับนี่ เมื่อกี้เราก็ใช้ทุนการศึกษาที่แม่ๆสนับสนุนไว้นะครับเป็นกล้วย เวลาเราจะขึ้นจะอะไรเราก็ให้เขากินเวลาเราจะลงนะครับเราก็หาของให้เขากิน เขาจะได้แบบ เขาได้ทำแล้วเขาได้กินเขาก็อยากทำนะทุกคนนะ ทำแล้วได้กินก็อยากทำนะครับ ครับทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครนะครับ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับ เหลือกินเหลือใช้ ไม่หมดไม่สิ้นนะครับ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สำเร็จ สำเร็จนะครับ สวัสดีครับ